เรื่องต่อไปสายสดจากคุณผู้ฟังทางบ้านมารออยู่เป็นสายของคุณอ๋อมแอมนะครับ คุณอ๋อมแอมปัจจุบันอายุสี่สิบปี เธอมีประสบการณ์ตรงครับเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งแล้วกัน อยู่ในจังหวัดสมุทรปราการนะครับผ่านมาแล้วสิบเอ็ดปีฮะและตั้งชื่อเรื่องว่าโรงพยาบาลเฮี้ยน เรามาหลอนกันต่อเนื่องเลยดีกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้คุณอ๋อมแอมอยู่ในสายกับเราครับสวัสดีครับอ๋อมแอมครับ
สวัสดีค่ะพี่ขวัญ
สวัสดีครับอ๋อมแอมช่วยพี่ขวัญเสียงดังด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ
โอเคนะครับอ๋อมแอมโทรมาจากไหน
สมุทรปราการค่ะ
สมุทรปราการนะครับอ๋อมแอมพี่ขวัญถามก่อนตอนนี้โทรศัพท์มาหาเราเนี่ยเสียบสายชาร์จหรือว่าใส่ small talk อะไรอยู่ป่ะครับ
เปล่าค่ะหนูออกมาหลังบ้านแล้วมันมีลมฝนพัดมาแรงๆอะค่ะ
อ๋อลมแรงมากเลยนะระวังปลิวนะ
ค่ะ
<laughs> คือบอกคุณผู้ฟังก่อนน้องออมแอมกับผมเนี่ยมีการนัดแนะกันนะครับหลายต่อหลายครั้งหลายต่อหลายวันตั้งแต่เสาร์อาทิตย์แล้วแล้วก็พลาดแล้วก็คลาดกันมาถูกไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าใครเคยฟังรายการโคตรช็อกน้องเคยมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับวิญญาณของผู้หญิงอ่ะที่ผูกคอตายแล้วเขาท้องครับเขาไม่ให้น้องโชว์อ่ะ โอ้นะครับจำได้แม่นเลยเรื่องนี้ใครเคยฟังนะครับหรือว่าเข้าไปหาฟังย้อนหลังได้นะครับผมมาแต่ว่าวันนี้ครับออมแอมครับเรื่องนี้
อ่า
ชื่อเรื่องโรงพยาบาลเฮี้ยน
ใช่ค่ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงลมพัดแรงมากได้ยินเสียงลมแล้วอะ
ใช่ค่ะ
โอ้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 โหได้บรรยากาศมากป่ะนะครับโรงพยาบาลนี้ไม่ต้องบอกชื่อนะ
ค่ะ
เชิญเลยครับเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
คือตอนนั้นหนูมีอาการว่าหนูคลื่นไส้อาเจียนอย่างรุนแรงนะคะ
ครับ
หนูก็ได้ไปหาหมอที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งนี้
ครับ
และหมอก็ได้ทำการตรวจรักษาแล้วก็ให้เราแอดมิทคือนอนให้น้ำเกลือดูอาการหนึ่งคืน
ครับ
หลังจากนั้นก็จะมีบุรุษพยาบาลเข็นหนูขึ้นไปห้องพักฟื้นชั้นที่แปด
ครับ
ห้องห้องแปดหนึ่งสาม
อืม
มันเป็นห้องรวมนะคะ
ครับ
ต้องบอกโดยรวมก่อนว่าห้องรวมนี้มันจะมีทั้งหมดหกเตียง
ครับ
แบ่งแยกเป็นฝั่งละสามเตียงแล้วก็จะหันเท้าชนกัน
อืม
ซึ่งเข้าไปทีแรกเลยมันจะมีหนูจะเห็นผู้ชายอยู่คนหนึ่งเขานอนอยู่ก่อนแล้วเตียงกลางฝั่งหนึ่งนะคะ
ครับ
แล้วหนูก็ได้ไปนอนเตียงแรกของอีกฝั่งหนึ่งที่ติดกับห้องน้ำ
อือฮึคือเปิดคือเปิดประตูเข้าไปฝั่งซ้ายหรือขวา
ใช่ครับ ฝั่งขวามีคนนอนเตียงกลางอยู่แล้วค่ะ
ครับหนูนอนฝั่งซ้าย
แล้วหนูอยู่ฝั่งซ้ายใช่ติดกับห้องน้ำเลย
โอเค ครับ
แล้วหนูก็ได้โทรบอกพ่อแม่ว่าหนูนอนโรงพยาบาลพ่อแม่ก็มาหาที่โรงพยาบาลตามปกติ
อือฮึ
จนจนผ่านไปถึงสองเวลาสองทุ่มมันเป็นเวลาหมดเยี่ยมของโรงพยาบาลพ่อกับแม่หนูก็กลับบ้านไป
ครับ
อ่าแล้วตอนนี้หนูก็ ว่าด้วยความเพลียที่เราอาเจียนอย่างรุนแรงก็หนูก็เผลอหลับไป
อืม
ใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ก่อนจะหลับอะหนูสมองหนูฟังได้ คำพูดหมอบอกว่านอนให้น้ำเกลือคืนนึงจะได้กลับบ้านใช่ไหม
อืม
หนูก็ได้ลุกปรับน้ำเกลือให้มันเร็วขึ้นเพื่อจะได้หมดแล้วพรุ่งนี้เช้าหนูจะได้กลับบ้าน
เดี๋ยว เราปรับเองเลยเหรอ?
ปรับเองเลยค่ะ
เออ ๆ ๆ ครับ
แล้วพอปรับน้ำเกลือเสร็จหนูก็รู้สึกว่ามันหนาวข้างในหนาวสั่นมากเลยแต่ก็ทนเพื่ออยากให้น้ำเกลือมันหมดไวๆนะคะ
ครับ
อ่าแล้วหนูก็ม้อยหลับไป พอ ตื่นมาอีกทีประมาณห้าทุ่มได้
อา
ซึ่งเตียงข้างๆหนูเราเตียงแรกฝั่งนี้ติดห้องน้ำใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็มีคนไข้มา คนใหม่มาคนหนึ่งนอนติดเตียงติดกับหนูเลยซึ่งเป็นเตียงกลาง
อืม
สภาพของคนไข้คนนี้คือขาเขาเข้าเฝือกอยู่แล้วก็คอเขาก็เข้าเฝือกอยู่นะคะ
ครับ
อ่าอันนี้หนูก็ผ่านไปสักพักหนึ่งประมาณเที่ยงคืนก็มีพยาบาลเข้ามาคนหนึ่ง ก็เข้าเดินเข้าไปตรงเดินตรงเข้าไปที่เตียงกลางที่ว่าคนไข้มาใหม่นะคะ
ครับ
เขาก็เอาเหมือนวัดประมาณว่าวัดชีพจรอะไรประมาณเนี้ยเขาก็เอามือจับข้อมือของผู้ชายคนนั้นใช่ไหมคะ แล้วพยาบาลคนนั้นก็ก้มมองนาฬิกาข้อมือของของพยาบาลคนนั้นด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
สักพักหนึ่งพยาบาลเขาก็หันหน้ามาที่เตียงหนู แล้วเขาก็พูดว่า ปรับน้ำเกลือให้ไวไม่กลัวตายเหรอ
เฮ้ย ขนลุก แล้วเขา เดี๋ยว ๆ ๆ ๆ เขารู้ได้ยังไง?
นั่นสิหนูก็ไม่รู้ว่าเขารู้ได้ไง
เออ
แล้วหลังจากที่สิ้นเสียงพยาบาลคนนี้พูดปุ๊บ ตาของพยาบาลสองข้างเขาหล่นทะลักออกมานอกเบ้าตาเลยนะคะ
เฮ้ย
ใช่แล้วและซึ่งแบบตาหล่นทะลักออกมาเสร็จ
ครับ
ปากของพยาบาลคนนี้เขาก็จุกลิ้นจุกปากคือแบบจุกจนล้นทะลักออกมาจากปากเลยอะ
เฮ้ย เออ
พอหนูเห็นภาพอย่างนี้ปุ๊บหนูก็แหกปากร้องลั่นโรงพยาบาลบอกช่วยด้วยช่วยด้วยผีพยาบาลหลอกร้องลั่นไปหมดเลย
ครับ
จนผู้ชายเตียงแรกตรงกลางอีกฝั่งหนึ่งเขากดออดเรียกพยาบาลใช่ไหมคะ
เออ ๆ ๆ
อ่าพยาบาลก็วิ่งเข้ามาสี่คนมาช่วยจับหนูหนูก็ยังโวยวายอยู่ว่าผีพยาบาลหลอกเอ้ยหนูไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วจะกลับบ้าน
ครับ
เขาก็เขาบอกว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรเราคิดไปเองนอนหลับตื่นมาก็เดี๋ยวจะหายแล้ว
เออๆ
เขาก็ได้ฉีดยาฉีดยาหนูเข็มหนึ่ง
ครับ
หนูก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นยานอนหลับเพราะว่าหนูเริ่มมีการเพลียแบบไม่มีเรี่ยวแรงแล้วนะคะแต่ความรู้สึกว่า
อืม
หนูรู้สึกได้ว่า พยาบาลสี่คนนั้นนะเขาจะเอาผ้าผ้ายาวๆสามผืนมา ผืนแรกเขาจะพันรอบตัวหนูผืนหนึ่งใช่ไหมก่อนนะคะ
ครับ
และอีกสองผืนนะเขาก็จะสอดระหว่างข้างตัวหนู
ครับ
แล้วก็โยกความรู้สึกคือว่าเขาโยงตัวหนูอะไปมัดจากคานใต้เตียงไว้ไม่ให้หนูลุก
เออ ๆๆ
อ่า
ครับ
แล้วแล้วหนูก็รู้สึกว่าหนูหลับไปเลยคือเพราะเพราะยานอนหลับที่เขาฉีดมา ใช่ไหมคะ
ครับ
พอ สายๆหมอก็มาตรวจหนูก็หนูก็ยังโวยวายอยู่ว่าหนูจะกลับบ้านแล้วหนูไม่อยู่แล้วผีพยาบาลหลอก
อ๋อ เออ ๆ
หมอก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกครับคุณลุงเป็นไข้ ผีเผลอไม่มีจริงหรอก
เออครับ
แต่เขาบอกว่า แต่หมอให้ขอให้น้ำเกลืออีกคืนนึงแล้วกันแล้วค่อยออกนะครับ
อือฮึ
ซึ่งหนูก็ว่าทำยังไงไม่ทำยังไงขอยังไงก็ไม่ได้คือต้องจำใจนอนแต่หนูบอกว่า หนูขอย้ายห้องได้ไหมไปอยู่ห้องพิเศษ
เออๆ
ไม่อยู่ห้องนี้แล้ว
ครับ
หมอก็ให้พยาบาลเช็คห้องพิเศษเลยว่า
เออ
ว่างหรือไม่สักพักพยาบาลบอกว่ามันมีห้องพิเศษว่างแต่เป็นสองเตียงนะหนูก็เอาสองเตียงกี่เตียงก็เอาให้ให้ไปเอาห้องนี้ไปให้ไว
ครับ อืม
ก็สักพักหนึ่งมีบุรุษพยาบาลมาเข็นหนู
โอ
ไปห้องพิเศษห้องพิเศษไปอยู่ชั้นหก
้ อ๋อ อะฮะ ๆ
เลขห้องก็หกหนึ่งสาม
เฮ้ย
หนูก็อุ๊ยชั้นแปดก็หนึ่งสามลงท้ายด้วยหนึ่งสาม
เออ เออๆ
ชั้นหกก็ลงท้ายด้วยหนึ่งสาม
ครับ
แต่เออหนูได้ดีสู้เสือว่าเออคงไม่มีอะไรหนูก็เข้าไปในห้องพิเศษนี้
ครับ
ซึ่งมันจะเป็นเตียงคู่ใช่ไหมคะ ซึ่งยังไม่มีคนนอนเลยหนูเป็นคนแรกที่เข้าไป
อืม
แล้วก็ได้นอนเตียงติดกับห้องน้ำเหมือนเดิม แล้วหนูก็เลยโทรหาพ่อแม่โทรยังไงก็ไม่ติดเลยเพราะว่าเขาปิดเครื่องหมดเลยแต่บอกเขาว่าหนูนอนห้องพิเศษเฝ้าได้แล้วไง
ครับ
โทรยังไงก็ไม่ติด หนูก็ต้องจำใจนอนไปใช่ไหมคะ
ครับ
พอนอนไปได้ ประมาณสักห้าทุ่มเหมือนเดิม
เออ
ที่ฝันจำผู้ชายที่ว่าขาเขาเฝือกแล้วคอเขาเฝือกได้ไหมฮะ
เตียงกลางอะนะ
ใช่ใช่
ครับ
หนูลืมตามาผู้ชายคนนี้เขาก็ไปนอนเตียงเตียงหนึ่งที่เป็นห้องพิเศษด้วยกันกับหนูนะ
ฮะ เขาย้ายมาด้วยเหรอ?
ใช่
เออ
เดี๋ยวก็ไม่ได้เอะใจอะไรคิดว่าตอนเช้าที่หมอมาหาหนูเขาไม่อยู่อาจจะไปไปทำแผลทำอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไม่คิดอะไรใช่ไหมคะ
ครับ
เขาก็ถามหนูว่าเป็นอะไรถึงมานอนโรงพยาบาลหนูก็บอกว่าหนูอาเจียนรุนแรง
เออ ครับ
หนูก็เลยย้อนถามเขาว่าเขาเป็นอะไรเขาบอกว่าเขาประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์อย่างรุนแรงเหมือนกันซึ่งสภาพเขาก็คือขาเขาเฝือกแล้วคอเขาเฝือกอยู่ใช่ไหมคะ
อืมๆ ครับ
ก็คุยกัน จิปาถะไปเรื่อยๆจนประมาณเที่ยงคืนกว่าๆได้
ครับ
เขาก็เอ่ยปากกันหนูว่า เดี๋ยวผมขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะครับ
อะฮะ
หนูก็ยังตกใจว่าสภาพของเขาเนี่ยเขาต้องใส่ แพมเพิร์สคือเขาอ้อมผู้ใหญ่อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วเขาจะลุกไปห้องน้ำได้ยังไงหนูก็ยังคิดอยู่ในขณะที่คิดในขณะที่คิดอยู่ตอนนั้น
เออๆ ๆ
ไม่รู้ว่าเขาเอาไม้ค้ำยันมาจากไหนนะคะ เขาก็เอาไม้ค้ำยันมายันตัวเขาแล้วก็ลุกขึ้นเพื่อจะเดินห้องน้ำ
ครับ
ซึ่งเขาจะต้องผ่านเตียงหนูถูกไหมคะ
ถูกต้อง
อ่ะพอเขาลุกขึ้นยืนเดินเลยออกจากเตียงเข้ามานิดเดียวสิ่งที่หนูเห็น ตรงนั้นเลยที่ฝันรู้ไหมอะไร
อะไร
ขาของเขาที่เข้าเฝือกอยู่อ่ะยังคาอยู่บนเตียงอยู่เลย
ฮะ
ขาของเขาที่เข้าเฝือกอยู่นะคะ
เออ
อยู่คาอยู่บนเตียงในขณะที่เขาเหยียดขาอยู่เลยค่ะ
เออ
แล้วถ้าของเขาก็เดินมาค้ำยันมาพร้อมกับขาข้างเดียวกระพลิกกระพลิกมานะคะ
เออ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 
พอเดินมาได้ประมาณสามถึงสี่ก้าวได้ เขาถึงได้ยินเสียงเขาร้องโอ้ เท่านั้นแหละค่ะสิ่งที่เห็นคือ คอของเขาที่เข้าเฝือกอยู่อ่ะหลุดจากหัวหลุดจากคอออกมาหล่นที่พื้นใกล้ใกล้ปลายเตียงอยู่เลย
เฮ้ย เบอร์แล้วออมแอม
นั่นแหละคอเขาหลุดออกมาแล้วนะคะแล้วก็หล่นอยู่ที่พื้นทั้งโป๊ะเงี้ย
อ๋อ เออ
และภาพที่หนูเห็นตอนนั้นคือหนูช็อกไม่มีไม่ได้เสียงอะไรออกจากปากหนูเลย
เออ
แล้วก็หนูก็สลบไปเลยไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
ครับ
เช้ามา เช้ามาหมอก็มาตรวจแล้วหมอก็อนุญาตให้กลับบ้านได้
ครับ
หนูก็โทรบอกพ่อแม่มารับ
ครับ
ที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะ
เออ
ในระหว่างขับรถกลับบ้านหนูก็เล่ารายละเอียดให้พ่อกับแม่ให้ฟัง
ครับ
พอถึงบ้านปุ๊บ จากเหตุการณ์ที่หนูเจอเนี่ยหนูมีอาการ เบลอหวาดระแวงตกใจไปหมดเลยเหมือนสติไม่อยู่กับตัว
โอ้โห โอ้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 ครับ
พ่อกับแม่ก็เลย พาไปที่วัดไปทำสังฆทานแล้วก็ อาบน้ำมนต์สามวัน จนอาการหนูก็ดีขึ้นมาค่ะ
ฮะ
เรื่องก็มีประมาณนี้ที่กว่า
โอ้โห ออมแอม หนูหนูเจอโหดมากนะ
ค่ะ ใช่ก็ถึงแบบว่าสติแทบหลุดเลยอะเรื่องเนี้ย
หุย เจออย่างนี้มันเกือบไม่ไม่บ้านี่ก็เก่งแล้วนะ
แล้วตอนผู้ผู้ชาย
บางคนเจออันนี้เป็นบ้าเลยนะ
ใช่ใช่
เออเออ
ก็หนูเสียว่าสติแทบหลุดพ่อแม่หนูต้องพาไปหาพระอาบน้ำมนต์เลยอะพี่
โอ้โห ห้องห้องแรก
แล้ว เราก็ไม่รู้ที่แรกว่าว่าผู้ชายที่ขาหักอะเขาเสียชีวิตไปแล้วใช่ไหมฮะ
เออ ก็ใช่สิพี่กำลังจะพูดบอกว่าตอนแรกที่เราไปนอนห้องรวมอ่ะห้องรวมห้องแรกที่แปดหนึ่งสามอ่ะ เราหรือเราเห็นผู้ชายมานอนมาพักที่เตียงกลางข้างๆเรา
ใช่
แล้วพยาบาลก็เข้ามาตอนคืน
เตียงกลางฝั่งตรง
อือหือ
เตียงกลางฝั่งตรงข้ามค่ะเขานอนอยู่ก่อนแล้ว
อ่าครับ ใช่แล้วปรากฏว่าเห็นพยาบาลมาเราก็คิดว่าพยาบาลก็เป็นคน
ใช
แล้วอยู่ดี่เขาก็ตรวจชีพจรคือคือเขาเขาทำการตรวจชีพจรดูนาฬิกาแล้วก็วัดชีพจรดูเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วเขาก็เงยหน้ามามองหน้าหนูแล้วก็พูดว่า
ค่ะค่ะ เขาหันหน้ามามองข้างเตียงหนูพูดว่า
โอ้
ปรับน้ำเกลือให้ไวแกไม่กลัวตายเหรอ้
โอ ย เป็นไปไม่ได้ที่
พอที่
เป็นพยาบาลคือเป็นไปไม่ได้ที่พยาบาลจะรู้เพราะว่าเราแอบทำถูกไหม
ใช่ใช่หนูแอบทำอยู่
โอ้ครับแล้วตาก็หลุดออกจากเบ้าโอ้โห
แล้ว ใช่ใช่พอพูดเสร็จตาเขาก็หล่นทะลักออกมาคานอกเบ้าเลยค่ะแล้วก็ลิ้นเขาก็จุกปากจุกจนเกิด
อือหือ
จนทะลักออกมาจากปากเหมือนกันนะ
ครับ
ตอนนั้นหนูก็ร้องลั่นโรงพยาบาลเลย
โอ้ แล้วพอย้ายห้องมา เราก็ดีใจมาเจอเราก็ต้องสงสัยเนาะเออทำไมเขาย้ายห้องมากับเหมือนกับเราวะ
ย้ายห้องมา ใช่
เป็นพี่นะพี่ก็นึกว่าเอ๊ะหรือว่าเขาเจอเหมือนเรา
ใช่ใช่
ถูกไหม
ไม่แต่หนูไม่คิดอะไรหนูคิดหนูคิดว่าเขาไปคงไปทำแผลไปเอ็กซเรย์อะไรของเขาอย่างเงี้ย
ไม่รู้คือแบบว่า
ตอนหมอมาหาหนูไม่เจอไง
ไม่รู้นะแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยพี่เห็นเขาอยู่ที่ห้องข้างบนแล้วพอเราย้ายมาชั้นหกเขาเขาก็ยังมามาอยู่ด้วยก็แสดงว่า
ใช่
ใจหนึ่งก็ต้องคิดว่าเอ๊ะหรือเมื่อคืนมันเจอเหมือนเราวะ
แต่ตอนที่หนูร้องโวยวายนี่หนูก็ไม่ได้สังเกตอาการของคนเตียงข้างหนูเลยเตียงฝั่งตรงข้ามนะว่าเขาเห็นอย่างหนูหรือเปล่าหนูไม่รู้
โอ้ยตอนนั้นไม่รู้ไม่สนใจหรอกเออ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 
คือหนูร้องร้องร้องเห็นร่างไปก่อน
ครับเป็นเราเราเอาตัวรอดก่อนถูกต้องแอมบอกถูกต้องออมแอมบอกถูกต้องว่าเอาตัวรอดไปก่อน โอ้โห
อ่านั่นแหละ
ฮะปรากฏว่าคนที่มานอนห้องข้างล่างหกหนึ่งสามกับเราก็ตายไปแล้วก็เป็นวิญญาณนั่นแหละ
อ่า อ่า
โอ้โห
มันช็อกตรงที่ว่าขาเขาที่เขาเปิดยังเขาลุกมาขาเขาคาอยู่บนเตียงอยู่เลย
โอ้ย ไม่รู้ล่ะ
แล้วก็เดินมาสัก
โอ้ยฟัง
อ่า
ฟังแบบนี้นะผมรู้นะคนนอนอยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้นะผมก็คงผมเชื่อนะว่ามีคนบางคนแอบฟังอยู่นะเปิดฟังหรือว่าอาจจะใส่หูฟังหรือว่าพักอยู่ในห้องพักในโรงพยาบาลตอนนี้รักษาตัวอยู่อะระวังนะ ดูดีๆนะ
เหมือนหนูก็เหมือนหนูเข้าไปทีแรกเพื่อนก็โทรมาบอกว่าระวังผีหลอกอย่างเงี้ย
เออ เอ้ ย โอ้โหสิบกว่าปีที่ผ่านมากับโรงพยาบาลแห่งนี้
ที่เจ็ดปีค่ะ อ่า
โอ้โหสนุกสนานมากน้องแอมขอบคุณมากครับกับเรื่องนี้เนาะนะครับ
อ่า
โรงพยาบาลเฮียนสมชื่อเลยทีเดียวนะครับ ขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆวันไหนว่างๆโทรศัพท์มาเล่าในช่วง
อ่า
The Shock Fighting มึงดิน้องแอม
อ๋อ วันพรุ่งนี้หนูพรุ่งนี้โรงเรียนเปิดหนูจะไม่ค่อยพรุ่งนี้จะไม่ว่างอะสิเพราะโรงเรียนเปิดวันแรกค่ะ
เออ เออเออเข้าใจนะคุณผู้ฟังผมบอกคุณผู้ฟังก่อนว่าน้องเนี่ยทำงานเป็นเหมือนกับรับเหมาทำอาหารกลางวันให้กับเด็กถูกไหมฮะ
อ่า
เออพรุ่งนี้เปิดเทอมวันแรกแล้วด้วย ไงก็ขอให้น้องมีงานเยอะๆแล้วกันเนาะ
อ่าขอบคุณค่ะ
นะครับแล้วพี่เห็นนะพี่เห็นใน Facebook หนูอะหนูชอบแต่งตัวแต่งหน้าผีแต่งอะไรอย่างเงี้ย
ก็หนูนึกถึงเรื่องนี้หนูก็เลยโทรตอนจังหวะกับที่เขาไม่สบาย
เออ
หนูก็เลยแต่งเป็นพยาบาล
เออพี่เปิดเฟซไปเลื่อนเลื่อนหน้าฟีดไปเห็นน้องแต่งแต่งเป็นพยาบาลหน้าเละๆแล้วถือเข็มฉีดยาพี่เห็นแล้วเฮ้ย
เดี๋ยวพยาบาลผีเลย
อ๋อครับ
หนูก็เลยแกล้งแย่ที่นะว่าต้องการพยาบาลดูแลไหมคะ
โอ้โหนี่ก็ซีกับพี่นพรถสิบล้อนะครับสิ่งบนรถบรรทุกนะฮะพี่นพสิบล้อนะครับ ก็ต้องบอกว่า ก็เห็นทักทายกันอยู่นะครับแล้วพี่ก็เลื่อนไปดูแล้วน้องก็บอกว่ามีเรื่องเล่าทักมาตั้งแต่วันเสาร์ วันอาทิตย์เราติดภารกิจก็เลยไม่ได้คุยกัน
ค่ะ
ถูกไหมครับจนเวลาล่วงเลยมาก็จนได้คุยสุดท้ายแต่ว่าผมบอกเลยว่าสนุกสนานมากเรื่องไม่ยาวมากแต่นึกภาพตามคุณผู้ฟังมีหลายๆคนเนี่ยบอกผมแล้วว่านึกภาพตามไม่กล้าไปนอนโรงพยาบาลเลยพี่ขวัญนะครับโอ้โหฮะ เนี่ยครับสี่หกแปดเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งส่งข้อความมาบอกว่าทีไก่แต่ไม่กินไก่นนทบุรีถอดวิญญาณลุกไปเข้าห้องน้ำได้เป็นผมนะไปเกิดใหม่ตั้งแต่คืนแรกแล้วนะครับแล้วก็คุณกินโทกิบอกว่าพี่ขวัญเอาอีกแล้วผมจะอาบน้ำยังไงเลยเนี่ยทีนี้ ไม่รู้อะครับแต่ฟังเรื่องนี้ใครไม่ได้ฟังนะ เสียดายเลยนะครับผมอ้าวออมแอมยังไงก็ถ้าเกิดมีโอกาสอีกก็โทรศัพท์มาเล่ากับพวกเราฟังอีกนะหรือว่าทักทายมาใน inbox พี่ก็ได้นะ
อ่าค่ะค่ะ
ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆแล้วพรุ่งนี้ต้องตื่นไปทำกับข้าวอะไรให้กับเด็กกี่โมงกี่ยามครับเนี่ย
หนูต้องไปตลาดตีสี่อะค่ะ
โอ้โหนี่ก็ไม่ได้นอนเลยสิเนี่ยใช่ไหมฮะ
ประมาณนั้นนะพี่ไม่เป็นไรค่ะ
เอาเอาสู้ๆสู้ๆนะ
ค่ะค่ะ
ก็ เพื่อเพื่อตัวเองเพื่อครอบครัวก็ต้องสู้กันต่อไปนะออมแอมนะ
อ่า
ไงขอบคุณมากๆนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะ
อ่าสวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
พี่ พี่